สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHOTOYs เนี่ยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ ของอ่า Demon Slayer นะฮะ หรือไยบะของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็คือจะเป็นอาคาสะนั่นเอง อ่า จะเป็นตัวลายของปีศาจตัวที่สามใช่ไหมสามหรือสี่เนี่ยสี่ สี่ ตัวที่สี่แล้ว อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อ่า อีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างโอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า อ่า ในกล่องนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นถุงถุงเดียวเลย ก็คือมีเป็นตัวมาเต็มๆกับฐานนะฮะ สองช่องแบบนี้ เดี๋ยวมาแกะดูกัน ตัวฐานก็เป็นฐานวงรีนะฮะ มีเดือยโผล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ ส่วนตัวนะฮะก็จะเป็นตัวแบบนี้ อันนี้จะมาตัวเต็มๆนะฮะ ไม่มีแยกส่วน ส่วนสีเนี่ยจะเป็นสีธรรมดานะครับ ไม่ได้ไฮไลท์ กางเกงคือมาเป็นโทนขาว อ่า มีเชือก แล้วก็จะมีเป็นพู่ห้อยอยู่สีแดงนะฮะ เสื้อก็เป็นเหมือนเสื้อกั๊กนะฮะ สีม่วงนะฮะ มีลายข้างหลัง ขาก็จะมีรูปประคำนะฮะ สีเล็บเนี่ยก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง ออกเป็นน้ำเงินเนาะ แล้วก็ขาเนี่ยเหมือนสีเป็นเทาๆอ่า ครึ่งบนก็คือมีลายรอยสักนะฮะ ตามในหนังสือเลยในเมะเลยว่าเป็นรอยแบบอักขระแบบประมาณนี้นะฮะ หน้าก็จะประมาณนี้นี่มีลายเหมือนกัน ตัวตาเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าข้างขึ้นเนาะอยู่แล้วนี่ ที่ลูกตาจะเห็นเป็นสีเหลือง แล้วก็มีลายตัวอักษรเขียนอยู่ในตาเหมือนกันนะฮะ ชัด อันนี้ลายเส้นอ่ะ ผมสีแดง สีก็จะประมาณ ไม่มีไฮไลท์สีส่วนไหนนะฮะ เป็นสีลงสีปกติเลยนี่ถ้าไม่ใส่ฐานตัวนี้ยืนได้นะฮะ ถ้าไม่ต้องใช้ฐานยืนได้นะครับ นี่มาเราประกอบดู อึ๊บ อืม เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะยืนประมาณแบบนี้นะฮะ นี่ก็คือหันข้างนิดนึงนะฮะ เท้าเอว ยืนเก๊กหล่อๆไปเลยตัวนี้ อืมโอเค นี้ก็จะเป็นอาคาสะเนาะจาก Demon Slayer นะฮะ ส่วนความสูงเนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะฮะ นี่ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่ สิบเจ็ด เซน ก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานของเขาอยู่แล้วเนาะ ของ ดี เอ็กซ์ เอฟ อยู่แล้ว ก็จะประมาณเนี้ย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โดยคร่าวๆประมาณนี้ นี่ อันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันอีกหนึ่งตัวนะฮะกับ Kimetsu no Yaiba หรือ Demon Slayer จากงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ ของเรานั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวที่สี่และของลายปีศาจนั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHOTOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ